ความเห็นแก่ตัวต้องห้าม หลายท่านคงเคยเห็นอักษรประดิษฐ์ว่า อย่าเห็นแก่ตัว เป็นรูปพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีลักษณะงดงามน่าเลื่อมใส นอกจากจะใช้เป็นสื่อให้เกิดศรัทธา น้อมนำพุทธานุสติ มาให้ใจยึดมั่น อันเป็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการสร้างพระพุทธรูปแล้ว ยังเป็นสื่อให้เกิดปัญญาอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความเห็นแก่ตัวมีบ่อเกิดมาจากความรักตัวเอง เพราะโดยธรรมชาติคนเรารักตัวกลัวตายด้วยกันทุกคนนะครับ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเราต้องทำงานหาเงินและทำมาหากิน แม้จะอ้างว่าเป็นการรับผิดชอบทำมาหาเลี้ยงครอบครัว แต่เมื่อสาวลึกลงไปก็จะพบว่ามีสาเหตุมาจากความรักตัว กลัวต้องอยู่คนเดียว ไม่มีใครคอยเลี้ยงดูเมื่อยามแก่เฒ่านั่นเอง ความรักตัวนี้มีพุทธศาสนสุภาษิตยืนยันไว้ว่า นัตถิอัตตะสมังเปมัง แปลเป็นไทยว่า ความรักอื่นเสมอด้วยรักตัวเองไม่มี จากความเห็นแก่ตัวดังกล่าว คนเราจึงแสดงพฤติกรรมเพื่อการอยู่รอดในรูปแบบต่างๆ คือ กิน นอน กลัว และสืบพันธุ์ พฤติกรรมเหล่านี้มองในแง่ธรรมชาติ ก็จะเป็นทั้งสิทธิ์และหน้าที่ของสัตว์โลกนะครับ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่อย่างใด ส่วนความเห็นแก่ตัวชนิดที่ต้องเตือนกันว่า อย่าเห็นแก่ตัวนั้น เป็นความเห็นแก่ตัวต้องห้าม ทั้งโดยหลักกฎหมายและหลักศีลธรรม ตัวอย่างเช่น อย่าเห็นแก่ตัวเพราะการกิน เช่น อย่าโกงกิน อย่าลักขโมย อย่าเห็นแก่ตัวเพราะการนอน เช่น อย่านอนตื่นสาย อย่าเกียจคร้าน อย่าเห็นแก่ตัว เพราะความกลัว เช่น อย่ามีอคติ อย่ากลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่าตน อย่าเห็นแก่ตัวเพราะการสืบพันธุ์ เช่น สัมสอนทางเพศ และอย่าผิดผัวผิดเมีย กันเป็นต้นนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในฐานะมนุษย์ปุถุชนย่อมไม่มีใครที่ไม่เห็นแก่ตัว หลักพิจารณาในเรื่องนี้อยู่ที่ว่า ความเห็นแก่ตัวใดที่ไม่เป็นไปเพื่อการเอาเปรียบ และผู้อื่นไม่เดือดร้อน ความเห็นแก่ตัวนั้นถูกต้องชอบธรรมตามวิสัยโลกนะครับ แต่ความเห็นแก่ตัวใดเป็นไปเพื่อการเอาเปรียบ และผู้อื่นเดือดร้อน ความเห็นแก่ตัวนั้นต้องห้าม ดังที่มีการประดิษฐ์อักษรเป็นรูป พระพุทธรูปเพื่อเตือนใจกันว่า อย่าเห็นแก่ตัว นั่นเอง